พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับ พัฒน์ จัดโคสิตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ไลท์อัพ โทเทิล โซลูชั่น จำกัดมหาชน บริษัทเราทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านไฟส่องสว่าง ปัจจุบันตอนนี้ก็ได้มีการแตกแขนงธุรกิจมาทำเกี่ยวกับด้าน IT Solution ด้วย เกี่ยวกับด้าน AI วันนี้ก็จะมาอัปเดต วันนี้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับทางด้านความร่วมมือระหว่าง LTS BytePlus ซึ่งเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเจ้าแรกในเมืองไทย ในการขายสินค้าและบริการของ BytePlus 7 สินค้ารวมทั้งถึงเกี่ยวกับทางด้าน Social Commerce ในการบริการทางด้าน Cloud ด้วย ได้มาให้ความรู้แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับ Social Commerce ต่างๆ แล้วก็วิธีที่ทาง BytePlus เนี่ยจะช่วยบริษัทในการทำ Social Commerce ได้ในการที่จะเข้าถึงลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นในทุกแพลตฟอร์มมีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับธุรกิจของ LTS ในปีที่ผ่านมาก็นับว่าโตเป็นไปตามเป้า ถ้าเกิดเทียบปีต่อปี เราก็โตขึ้นมาสักประมาณเกือบๆ 80% ในเรื่องของยอดขายประกอบการเราก็โตขึ้นมาพอสมควรเหมือนกัน แนวโน้มของเราเนี่ยเราก็มุ่งเน้นไปทางด้าน Mega Trend ก็คาดว่าในปีนี้น่าจะมีการเติบโตที่เข้าเป้าที่เราตั้งเอาไว้ แล้วปีหน้าเนี่ยคาดหวังที่จะเพิ่มเติมธุรกิจในทางด้าน Mega Trend ต่อไป แล้วก็ทางด้านไฟส่องสว่างเนี่ยเราก็เพิ่มสินค้าที่เป็นนวัตกรรม หรือว่าการใช้พวก Home Automation เนี่ยเข้ามาขายเพิ่มกับในโครงการเดิมๆ ฉะนั้นเนี่ยเราก็คาดว่าจะเพิ่มยอดขายได้ในอนาคตด้วย ก็เป็นสินค้าที่เรามีความน่าตื่นเต้นแล้วก็สนใจอย่างมากในการที่จะทำตลาด จุดเด่นของเราเราเป็น one stop service solution ในด้านของไฟส่องสว่างตั้งแต่ออกแบบจัดหาสินค้า พัฒนาสินค้า ดูแลเรื่องหลังการขายด้วย ก็ใช้นวัตกรรมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในการที่จะเพิ่มมูลค่าให้สินค้า บวกกับเรามีแผนก IT ส่วนตัวของเราเองครับในการพัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆ มาช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้กับลูกค้าด้วยครับแล้วก็แตกแขนงไปทางด้าน IT ด้วย ในการแข่งขันเราเน้นไปกลุ่มที่เราคิดว่าเรามีความถนัดก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่ม Luxury ที่เราเน้นการออกแบบด้วยไม่ใช่แค่ขายสินค้าอย่างเดียว แต่การใช้งานที่ออกมาแล้วมีความสวยงามในพื้นที่ที่เราออกแบบไป แล้วก็นวัตกรรมที่เข้ามาช่วยส่งเสริมความสะดวกสบายให้กับลูกค้า แล้วเราก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่การที่จะออกแบบจนเกี่ยวกับการ set up ระบบให้ลูกค้าครับแล้วก็พัฒนาระบบใหม่ๆ ตามความต้องการของลูกค้าได้ อันนี้เป็นจุดเด่นของเรา ก็ยังมีธุรกิจที่เกี่ยวโยงไปทางด้านของ IT Solution ด้วยนะครับที่เป็น Mega Trend ที่เรามุ่งเน้นไปเป็นอนาคตของเราด้วยนะด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์ในด้านนี้โดยตรง ก็ทำให้เราเริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตั้งแต่ปีนี้ครับก็คาดว่าในการโตถัดๆไปเนี่ยก็ทำให้เรามีข้อได้เปรียบในเรื่องของประสบการณ์ที่มีอยู่ใน industry นี้มาอย่างยาวนาน โดย 2Q ที่ผ่านมาเราก็มีรายได้เติบโต แล้วก็ผลประกอบการที่เติบโตขึ้นมาตามเป้าหมายสำหรับปีนี้เราก็ยังมีโครงการอื่นๆที่ยังมารออยู่ไม่ว่าจะเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่รอส่งมอบอยู่จนถึงกลางปีหน้าโครงการเกี่ยวกับทางด้านของไฟส่องสว่าง ในส่วนของเรื่องของ IT Solution ปีนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญด้วยการที่เซ็นสัญญามาแล้วอยู่ที่ 3 โครงการด้วยกันสร้างรายได้ที่เป็นตัวเลขที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาจากปีก่อนๆเนี่ยเยอะพอสมควรว่าอนาคต เราก็จะไปในทิศทางของ IT Solution ต่อทางด้านของ AI โดยเฉพาะคิดว่าจะได้เห็นผลงานความคืบหน้าของโครงการเนี่ยในคิวถัดๆไป ส่วนล่าสุดที่เราเพิ่งเซ็นสัญญามาจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านการให้เช่าใช้ GPU ในการคำนวณเกี่ยวกับด้าน AI ต่างๆ GPU AI แล้วก็ใช้ Training Model ของ AI ผ่านทาง Cloud นี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่เราคิดว่าน่าจะส่งผลต่อรายได้ได้อย่างดีในอนาคตปีหน้าเนี่ยคาดว่าจะมีโครงการอื่นๆเพิ่มขึ้นมา แล้วก็คอยอัปเดตให้ทุกท่านทราบกันในอนาคตนั้นต่อไปของ LTS ธุรกิจใหม่ๆที่เราเข้ามาในด้านของ IT เองครับหรือว่าธุรกิจที่เราเสริมเข้าไปในด้านของ Lighting เองในพวก Home Automation ต่างๆนะครับเราก็ยังอยู่ใน stage ที่เพิ่งเริ่มต้นเราก็ยังมีโอกาสที่จะโตไปในอนาคตได้อีก อยากที่จะให้นักลงทุนคอยติดตามผลงานคอยดูความคืบหน้าของบริษัทต่อไป เราก็ยังเป็นหุ้นที่จริงๆเพิ่งเข้ามาใหม่ไม่นานปันผลเนี่ยยังไม่ได้มีครับแต่อย่างที่บอกว่าเราก็เน้นเป็นหุ้น growth stock เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะสร้างสมดุลในระหว่างการโตแล้วก็การปันผลด้วย ก็ขึ้นอยู่กับผลงานที่เราหรือว่าการวางงานในอนาคตที่เราจะมีว่าต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่เพียงพอไหมหรือว่าการปันผลต้องทำยังไงบ้าง แต่ก็จะดูผลประกอบการแล้วก็ดูตามผลประโยชน์ของบริษัทแล้วก็นักลงทุนเป็นหลักอยู่แล้วครับคุณ
มนทิชาเป็น Head ของ Enterprise บริษัท BytePlus ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ ByteDance Group วันนี้ก็ลองจับมือกับ partner ของเรา LTS แล้วก็สยาม AI เพื่อมาให้ข้อมูลเรื่อง Product ของ BytePlus ที่เรานำมาเสนอให้กับลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทย เรามีหน้าที่นำ solution ที่เป็น Enterprise ก็คือเรานำซอฟต์แวร์ framework ของ ByteDance เนี่ยมา white label เพื่อนำเสนอให้กับลูกค้าในมุมของ B2B นั่นคือกลุ่มลูกค้าของเราก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าองค์กร กลุ่มลูกค้าที่เป็น corporate หรือ enterprise ซึ่งโซลูชันของเราเนี่ยมีตั้งแต่ Cloud CDN ตัว AI Recommendation ตัว Video Cloud ซึ่งลูกค้าในหลาย ๆ Industry ไม่ว่าจะเป็น e-commerce education หรือว่าพวก OTT ซึ่งโซลูชันของเราก็สามารถนำไป adapt ใช้ได้กับทุก Industry เลย โดยเฉพาะในส่วนของ Cloud ก็สามารถใช้ได้กับทุก Industry ด้วย BytePlus เริ่มเข้ามาทำการตลาดที่ประเทศไทยปีที่แล้ว ตอนนี้เราได้นำเสนอหรือทำการตลาดในส่วนของโซลูชันของเราเนี่ยให้กับลูกค้าไปหลาย ๆ ท่านแล้วในประเทศไทย ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราจะเน้นในส่วนของพวก Video Cloud Solution แล้วก็ในส่วนของ Cloud Solution ให้มากขึ้น ด้วยความที่เรามีpartner ไม่ว่าจะเป็นทาง LTS เองหรือสยาม AI เองเราก็เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถบุกตลาดในเมืองไทยได้มากขึ้น โดยใช้ leverage connection หรือ ลูกค้าที่ทางฝั่ง partner ของเรามีด้วย เรามีหลาย solution Video Cloud Solution เนี่ยเราก็จะสามารถทำให้ user เนี่ยหรือองค์กรเนี่ยสามารถไลฟ์จากแพลตฟอร์มของตัวเองค่ะเราก็สามารถ simulcast live เนี่ยไปยัง third party แพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้ ด้วยโซลูชันของเรา e-commerce platform ซึ่งตอนนี้ทำงานร่วมกับ partner เข้าไปทำการตลาดกับกลุ่มลูกค้าทั้งของเราเองแล้วก็ของ partner เพื่อที่จะขยายการตลาดในเมืองไทยของเราให้กว้างขึ้น สามารถติดต่อทางสยาม AI เองก็ได้ให้ข้อมูลใน step ถัดไปว่าการทำงานเป็นยังไง หรือมีทีม engineer เข้าไปช่วย support ในการ implement solution หรือการ present solution บริการไม่แพงด้วยความที่เรากำลังทำการตลาดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาค่อนข้างจะเป็นมิตรมาก แล้วก็สามารถคุยกันได้จากันได้ว่ามี budget อยู่เท่าไหร่ และที่จะให้ทางเราสามารถทำ solution ที่ match กับ budget ที่มีอยู่ได้ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้าเว็บไซต์ byteplus.com ก็ได้ค่ะ